วันนี้เราจะชวนทุกคนมาแต่งภาพโฆษณาสินค้าสไตล์น่ารักแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะ วันนี้เราจะทำพื้นหลังเป็นลายตาราง สีชมพู ตัดกับโทนชมพูออกไปทางน้ำตาลนิดๆ เริ่มแรกนะ ให้ทุกคนมาตรงคำว่าองค์ประกอบค่ะ ค้นหาคำว่าลายตารางนะ โอเค แล้วก็กดดูทั้งหมดนะ เราจะใช้ภาพที่2 จากนั้นให้ทุกคนปรับขยายให้เต็มพื้นที่เลยนะ จะสังเกตเห็นว่าเราจะขยายเผื่อออกมาด้านนอกค่ะ เวลาบันทึกภาพอะค่ะ ภาพมันจะไม่เห็นขอบสีขาวเนาะ วิธีแก้เราก็คือ ขยายพื้นหลังให้มันใหญ่กว่างานจริงอะค่ะ โอเค ต่อไปไปที่ตรงคำว่าองค์ประกอบเหมือนเดิม แล้วก็มาที่รูปทรงนะ เลือกรูปทรงอันแรกค่ะ จากนั้นปรับให้ขยายใหญ่ขึ้น หมุนนิดนึงค่ะ แล้วก็ลาก โอเค ประมาณนี้ค่ะ เปลี่ยนสี นิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะใส่กรอบรีวิวนะ ไว้ตรงกลาง ให้ทุกคนมาตรงคำว่าองค์ประกอบเหมือนเดิม <coughs> แล้วก็เลื่อนไปตรงคำว่ากรอบนะ เราจะเลือกอันที่4 ขยายใหญ่ขึ้นค่ะ จัดไว้ประมาณตำแหน่งนี้นะ ทีนี้เราจะลองใส่รูปนางแบบให้นะคะ เหมือนเป็นรูปรีวิวของลูกค้าประมาณนี้ค่ะ มาที่องค์ประกอบแล้วก็พิมพ์คำว่าผู้หญิงผิวสวยนะ แล้วก็กดดูภาพถ่าย เราเลือกรูปนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำรูปใส่ในกรอบ โดยการกดค้างไว้ที่รูปภาพนะคะ แล้วก็ลากไปวางไว้ในกรอบ เราสามารถปรับโดยการดับเบิลคลิกที่รูปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราจะใส่ขอบ ให้ตัวกรอบนิดนึงนะคะ โทนสีจะเป็นโทนสีนี้ โอเค แล้วก็ไปที่จุด3จุดนะคะ เลือกตำแหน่ง นำไปไว้ด้านหลังนะ แล้วก็เลื่อน โอเค ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเพิ่มรูปสินค้านะคะ มาตรงคำว่าอัปโหลดนะคะ เราได้อัปโหลดไว้แล้วเนาะ จากนั้นไปที่ตกแต่งภาพถ่ายนะ เราจะไดคัตรูปพื้นหลังออกค่ะ แล้วก็ เราจะเพิ่มเงาให้สินค้านิดนึงค่ะ จากนั้นหมุน แล้วก็ เลื่อนมาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราจะทำการคัดลอกตัวสินค้าอีกหนึ่งรูปนะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ไปที่อัปโหลดไฟล์ คลังรูปภาพ ย่อนิดนึงค่ะ อันนี้เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ PNG พื้นหลังโปร่งใสนะ แล้วเราก็สามารถเพิ่ม มาวางได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ดอกไม้นิดนึงค่ะ มาตรงคำว่าองค์ประกอบนะ แล้วก็พิมพ์คำว่าดอกไม้ค่ะ ดูตรงคำว่ากราฟิกนะ เราจะเอาดอกนี้นะ เราจะนำไปไว้ด้านหลังนะคะ ไปตรงตำแหน่งค่ะ มาตรงข้อความนะคะ พิมพ์หัวเรื่อง แล้วก็พิมพ์ชื่อแบรนด์ลงไปเลยค่ะ โอเค เปลี่ยนฟอนต์ค่ะ เปลี่ยนสีเป็นโทนชมพูนะคะ เดี๋ยวเราใส่ พื้นหลังให้ตัวอักษรนิดนึงนะคะ มาตรงที่องค์ประกอบค่ะ แล้วก็ไปที่รูปทรง เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาว ขยายใหญ่ขึ้นนิดนึงค่ะ โอเค เราจะกรุ๊ป พื้นหลังกับตัวอักษร ไว้ด้วยกันนะคะ เลือกแล้วก็มาที่จุด3จุดนะ แล้วก็เลือกหลายอัน แล้วก็กดเลือกที่ตัวอักษร กดเสร็จแล้วรวมกลุ่มค่ะ แล้วก็ขยายนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ ชื่อสินค้านะคะ มาตรงข้อความแล้วก็เพิ่มหัวเรื่อง พิมพ์ชื่อแบรนด์อีกรอบนะคะ โอเค เปลี่ยนฟอนต์ค่ะ นำมาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนฟอนต์เป็นสีขาวนะ โอเค เดี๋ยวขอปรับอันนี้เล็กลงนิดนึงนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ อันนี้ขยับ ไปตรงนี้ เล็กลงนิดนึงค่ะ คัดลอกข้อความเพิ่มนะ SPF 50 PA บวกบวกบวก โอเค เปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ ปรับให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงค่ะ โอเค มาที่องค์ประกอบนะคะ แล้วก็มาที่รูปทรงค่ะ กดเลือกอันที่2ค่ะ แล้วก็ปรับ ให้เล็กเลยนะคะ ขยาย เปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราตกแต่งเพิ่มนิดนึงค่ะ พิมพ์คำว่าตกแต่งนะ ก็จะมีของตกแต่งน่ารักน่ารักค่ะ หรือมาตรงนี้ก็ได้นะคะ กดที่องค์ประกอบ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ อันนี้ค่ะ โอเค เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มคำว่ารีวิวนะ ให้ทุกคน มาตรงคำว่าองค์ประกอบ แล้วก็มารูปทรงเลือกวงกลมนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อน ย่อนิดนึงค่ะ มาไว้ตรงนี้ จากนั้นให้กดที่ข้อความใดข้อความหนึ่งได้เลยนะ แล้วก็ทำการคัดลอกค่ะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์คำว่ารีวิวนะคะ แล้วก็ใส่จุด แล้วก็รีวิว แล้วก็ใส่จุดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เลือกที่ข้อความ แล้วก็มาตรงคำว่า เอฟเฟกต์ นะ แล้วก็มาตรงคำว่ารูปทรงด้านล่างเลยค่ะ กดคำว่าเส้นโค้งค่ะ แล้วก็ปรับตรงเส้นโค้งนะคะ ให้ตัวอักษรมาชนกันค่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ย่อค่ะ เปลี่ยนตัวอักษรเป็นสีน้ำตาลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเพิ่มหัวใจไว้ตรงกลางนิดนึงนะคะ มาตรงคำว่าองค์ประกอบค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าหัวใจ ดูที่กราฟิกนะ โอเค เราเลือกหัวใจรูปนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มนะ แล้วก็ลากมาวางไว้ตรงกลางค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ลองไปปรับใช้กับตัวสินค้าตัวเองดูนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ